นี่คือ ASMR นะครับ ROV by ลุงอูฐนี่คือเสียงต้นฉบับนะครับที่น้องๆได้ยินอยู่ ซึ่งยังไม่ได้ใส่ sound แต่อย่างใดนี่คือเสียงสดนะครับ งดงาม พง พง
แทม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 อยากใส่คอนเวิร์สและเข้าไปเตะหน้ามึง หยีบสองตีนและกูก็เก๊กท่าหนึ่ง ฝาก
โดนอะไรหลุดวะ เอยะแบนเหรอไม่ ฉันจะเล่นเองเอลซูโอ้ยยีหน้าเมนส้มไหนไปเอาแรงไดคอมมาก่อนลงแรงอ่ะอย่าให้พวกเด็กกระโปรงมาเล่นไม่ไหวมันยืนเลนมันยังเดินเกาะแต่เลนเลยอ่ะเกาะเลนไม่พอแม่งเกาะยาข้างทางด้วย เอาระดับฝีมือแรงไดมอนด์ไปเล่นกับสามสิบสี่สิบดาวมันคงชนะหรอกฝั่งตรงข้ามแม่งคงมีแต่แบบพวกบางระจันอ่ะบ้าสงครามอ่ะไปเอาไดคอมไม้ใช้ ดูไว้เบิ่งแหกตาดูไว้การซูมเอลสูแบบ สี่จุดศูนย์ เปี้ยงหนึ่งนัดตาย ขอเสียงพากย์เอลสูด้วยได้ มึงปิดเสียงเลย จบ ฟังเสียงให้ดีต่อไปนี้จะเป็นการพากย์ในการเล่นเอลสูแบบ real time ดูไว้ชาย นี่คือปืนมันเก็บเสียงนะครับน้องเข้าใจปะ สวย วางแท็บฟิฟ สวย ระวังไว้ ปุ๊ก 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 เสียงเบาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมีของก่อนแรงแน่นอน สวย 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 บุ้ง บุ้ง บุ๊กสวยมึงรอกูเลยฟุ๊บวู ยังไม่มีอะไรซูมดูวิชั่นเข้าใจไหม งดงามตีมังกร เข้ายิง ฟึ้งเวียงฟุ๊บ อุ้ยวีล่า สวยใครขำนะกูต่อยนะกูบอกเลยนี่คือการพากย์ ROV แบบ ASMR ไม่มีที่ไหนในโลกน้องจะได้รับฟังที่นี่แบบคลาสสิก พุง พง พง พงสวยเดินมาข้างบน อืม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 เอา สวย สวย อุ้ยเพนมา ฝากหัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์ งดงามพง พง พง นี่คือเสียงเกมนะครับที่ทางกาลีน่าไม่ยอมให้ปล่อยออกมานะครับ งดงาม พง พง อ่ะต่อไปนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มเล่น ASMR โดยเล่น ROV กันนะครับนี่คือสิ่งที่แท้จริงสิ่งที่ทุกคนเห็นนั่นก็คือ ASMR นะครับเสียงต้นฉบับของทางการีน่าถึงก่อนเลยครับน้อง เรียบร้อยงาฟิงวับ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  เฮ้ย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 ตี Dark Slayer วางแท็บก่อน ฟิบ อ่ะดูคิง ฟึบฟิบ อ่ะโอเคตาย ฝั่งหัวใจเหรอจ๊ะ พง เป็นมาอู้ รอก่อนนะรอของก่อนนะ เฮ้ยมีไฟมาตรงนี้มีไฟมาตรงคนดูเปิดดิพอเวลากูตายมีไฟครับเสียงมา โจลูเคนก่อเช็คระยะหน่อยสองเข่งปลาทู โอเคเสียงมา ปึ้ง พอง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 พงพองพงพองพงพงตายบอกเอ้ยบอกเอ้ยเฮ้ยมึงช่วยกันหน่อยดิวายชายมึงไปไหนวะกูอยากจะเห็นแทงว่ะหน้าแทงกูอยู่ไหนวะโผล่หน้าออกมายังมันรีบไปตายไปไหนวะมึงรีบตายเลยเล่นตัวอะไรกูเล่นเอลสูนะครับต้องมีคนคุ้มครอง อื งดงาม พง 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 สวย งามงามปุ๊บ อุ้ยหัวใจฟุบฟุบ พง อะดูคิก พง อืมตายคู่เอลสูไม่สบายด้วยหรือเปล่าเนี่ยมีไอด้วย <laughs> ยังคิวไม่ได้เลยว่ะโคตรเซ็งเลย สวัสดีครับลุงอูฐสวัสดีการ พงโดนแล้วบอกเลยพง พง พงคิว one shot one kill พงเอ้ยไม่ ยิงปั๊มดิ เรียบร้อยเสียงปืนแบบใหม่ยิงทีละหยดด้วยป่ะ <laughs> อย่าดูถูกนะชายกูบอกแล้วรอก่อนรอมูรามาซาก่อนชุบชุบชุบ พง ปงปง มาดิ พงเฮ้ยโดนคองเหรอวะ อ่าโอเค อ่าอึบ อึบ อึบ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  อึบ อึบอึบพงเออ เออ อึบ อึบอึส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  พง พอง สวย ในของแล้วใส่ใส่เก็บเสียงนะ นี่ใส่เก็บเสียงแล้วนะครับใส่เก็บเสียงอยู่ โอเคเลนกลางเลนกลางไปช่วยไปช่วย โอเคมูรามาซามาแล้ว ฟิงฟิเลียทุช พง ปุ๋ง โอเคมีคอ <laughs> มีคอแห้งกันบ้างแหละดูทรงแล้วโค้กต้องเข้าแล้วกูดูทรง <laughs> งามปังปังปุ๋ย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 เฟียว ปังตุ้ย ตายนี่คือ ASMR นะครับ ROV by ลุงอูฐนี่คือเสียงต้นฉบับนะครับที่น้องๆได้ยินอยู่นี่คือเสียง original จากทางกาลีน่าซึ่งยังไม่ได้ใส่ sound แต่อย่างใดนี่คือเสียงสดนะครับ ปอง ปังตายกูบอกเลยหูแตกไอ้สัตว์ ปุ๋ง กรีดหน่อย ปุ๋งปุ๋งนี่คือเสียงปืนนะครับพากสด ปุ๋ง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  เห็น vision เพื่อน อย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้ ปู ชิกระดุมเออตายพอแล้วสัตว์โคตรเหนื่อยเลยแม่งเอ้ยใครมันให้กูพากวะ ตีป้อม ปุ๋งปุ๋งปุ๋ง เรียบร้อยได้ป้อม ตีแบบฟ้า ปุ๋ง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  สวย ตีป้อมตีป้อม ปุ๋ง อุ๊ยตุง ปัง ปังปุ๋ง เรียบร้อย พอง พอง God Slayer has been destroyed. Yes, alright.
อืม ฟิงจับ Blade of Eternity ซื้อล่วงหน้า อืมเดี๋ยวกูไปบอกอะไรหน้าแป๊บนึงเสียงมึงบั๊กไอ้สัส เสียงเสียงเพลงอันนี้ขึ้นอะไรวะ Mission Impossible ตึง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 ไม่ใช่คนละเพลง ติดหิน ป๋องป๋องป๋อง เพลงมา ไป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 เพลงมาแล้วเพลงไป ไปฮะ ยกมือขึ้นมาแล้ววิกตอรี่ ไอ้หนุ่มมึงกดแชร์ให้หน่อยดี จะต้องให้กูบวชให้ไหมหรือจะเอาสังฆทานคนละสองชุด